สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่1นะคะ 1 สิงหาคม 2567 ค่ะ วันนี้ จะไปพบหมอนะคะ <laughs> พบหมอที่โรงพยาบาลแม่เมาะนะคะ เจาะเลือดด้วยค่ะ <laughs> วันนี้มีเจาะเลือดด้วยนะคะ หมอนัดตรวจนะคะ เดี๋ยวจะออกจากบ้านแล้ว ตอนนี้ประมาณเวลาประมาณ6 โมงเช้าแล้วค่ะ6 โมงเช้าแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะไปโรงพยาบาลแล้ว รีบไปนะคะ เพราะว่า จะได้เสร็จเร็วๆ แล้วก็ ตอนเที่ยงก็ไปเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาลค่าย สุรศักดิ์มนตรีนะคะ พ่ออยู่ห้อง ICU เข้าโรงพยาบาล พ่อเข้าโรงพยาบาลเมื่อวันที่30 สิงหาเอ้ย30 กรกฎาคม 2567 เมื่อวานก็ไปเยี่ยมทุกวันเลย เช้าเย็น <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็จะไปอีกตอนเที่ยง แต่ว่า ตัวเราเองอ่ะต้องไปพบหมอก่อน เพราะว่าหมอนัด <laughs> ตอนนี้อยู่ในบ้านนะคะ เตรียมตัวแล้วกำลังจะออกจากบ้าน ไปหาแม่กัน แม่จ๋าวันไปโรงพยาบาลนะ
เข้าทางลัดเป็นอันขาดเลย
วันไปโรงพยาบาลนะ
เพราะ มัน
ยิ้มหวานเย้ เดี๋ยวมานะ
อืม
จ้ะ
อืมอืมอืม
ไปโรงพยาบาลเดี๋ยวมานะ เอ้ยใส่เสื้อสวย
อืม
ไหนสองนิ้วไม่เห็นสองนิ้ว
เป็นกรณีแก๊งคอลเซ็นเตอร์
เดี๋ยวรีบไปรีบมานะ
รวมถึง
อืม
จะมีการหลอกลวงข้อมูลของท่านที่กรอกลง
จะได้ ทันไปเยี่ยมพ่อนะ
อืม
ไป
จ้ะ
ในระบบของทางรัฐ กรอก ชื่อนามสกุลเลขประจำตัวประชาชน
เดี๋ยวไป
1 2 3 4 5
โรงพยาบาลก่อน แล้วก็กลับมาไปเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาล บาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ